สวัสดีครับเสี่ยจวนสวัสดีครับมื้อ
ค่
สวัสดี
นี้ครับ
ะ
ครับ
FC ที่รอคอยครับเลขสายฝัน หรือว่าเลขวิ่งเงินล้าน
ค่ะ
สายฝันเงินล้านเนาะครับเนาะเสี่ยจวนเพิ่นมาก็ได้แวะเวียนมา15มื้อพ้อกันเทื่อนึง
ครับ
ครับ FC ก็โทรมาถามหลาย
ครับ
มื้อช่วงมื้อเช้าๆก็โทรมาบางกี้นี่ก็โทรมาโอ้ยบอกเสี่ยจวนเพิ่นแบ่งปันแนวซั่นว่าเป็นหนี้เป็นสินหลายว่าซั่น
<chuckles> แม่นค่ะ ค่ะ
ให้หาเงินใส่สงกรานต์แนวว่าซั่นว่าครับผมครับผมสิจัดให้ใส่สงกรานต์
เออเออเออจะให้เออเออแม่นแม่นแม่นเอาหวัดดีเด้อหวัดดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
หวัดดีครับ FC ทุกท่านด้วยครับเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สงกรานต์อย่าเอาหาเงินใส่สงกรานต์ที่
ค่ะ
ครับผม
ได้แล้วรางวัลนี่บ่ได้บ่พลาดรางวัลนี่คักหลายมัน
ครับ
ว่าเนี่ยฝันดีครับติเสีย
ฝันคือไปบ้านเขาเจ้านี่แหละเขาเจ้า
อืม
เลี้ยงกุ้งแหม
ครับผม
กุ้งอยู่ตารางน้ำเพียง เลยตุ่มมองเขาขึ้นมา
โอ้เลยโอ้เลยตุ่มมองมาจักหน่อย
เออเขาเจ้า กุ้งมีแต่ตัวสดลอยเต็มเดินอยู่แหม
ครับผม
อืม
ผมเลยว่าสิซื้อเพิ่นจังซี่นะเพิ่นเลยหยิบให้ผม
ครับ
ใส่ถุง
อืม
<coughs> ใส่ถุงให้ผมสามโอ้ เออสามถุง
สามถุง
เออถุงละหกตัวหกตัวโลว่าเพิ่นว่าเรียกเอาโลด
สามถุง หกตัวโล
เออ
เอาฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
กุ้งน่ะแม่น้ำเขานี่แหละมันกุ้งฝอยนะครับมุกเออมันใหญ่อยู่แบบซ้ำในโปรตีนโปรมือนี่แหละ
ครับ โอ
อื้
ครับผม
ม
ร้อยเราหาหยิบเอาเด้อ
ครับ
เรียกเอาเลยสามเออมันหกตัวโลละว่าซั่น
อืม
ผมเลยเอาสามถุง
โอ้เสี่ยจวนได้หยิบเอาสามถุง
แม่น
อืม
เฮาบ่ได้หยิบเอากุ้งเอาเองเลยเด้
ครับผม
มันมายุ่ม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 เต็มเลยเด้
ครับ
งามงาม
น้ำก็บ่เลิก
<coughs> บ่ผู้หญิงเจ้าของเขาน่ะ
โอ้ครับผม
<coughs> เขาบ่เลี้ยงเต็มเดินบ้านเลยตารางบ้านเพิ่น
ครับ ครับผม
ผมว่ากุ้ง ป้าคืองามแท้ว่าจั่งซี้
ครับผม
เอาอยากกินเด้ดอกเอาไป เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาตัวใหญ่ๆนั่นดอกเฮ็ดคือเพิ่นนั่นนะ
ครับ ครับผม
บัดนี้เพิ่นว่าเอาแม่ ผมขายเป็นโลว่าซั่น
ครับ
ประมาณ6ตัวโล
ประมาณหกตัวโล
อืม
อืม
แล้วมันผมได้เอา3โล3ถุงนะครับ
ครับเอา3โล
ไม่ได้เป็นเลขตัวได้บาท กุ้งเลยบ่เป็นเก้าติ
กุ้งเป็นเก้าแม่นบ่เสี่ย
อืม
อืม
เพิ่นเน้นว่ามัน6ตัวโลดิ
หกตัวโล
อืม นี่ล่ะเลข ผมเรียกว่ามันสิเป็น เก้าหยังกับหกหยังจังซี้นะ
ครับโอ้ครับผม
ครับ
แต่เพิ่นว่าเรียกเอารถ6ตัวโล
สิได้
อืมหกตัวโล
เรียกเอาโลก6ตัวโล
แม่นแต่ว่าเอา3ถุง
แต่เอา3ถุงแต่ว่ากุ้งนี่เป็นเก้าแน่นอนแม่นบ่ครับ
เก้าละว่าเก้าละมันงามงามใสๆกุ้งแหม
ครับ ครับผม
ว่าที่สิแม่นแล้วล่ะ
วันนี้สิแม่นแล้ว
จะได้แม่นเออ
เพราะว่าจัดให้ใส่สงกรานต์นั่นบ่นี่
จะได้สงกรานต์
โอ้
เออคือ
ของขวัญวันสงกรานต์
แม่น
<laughs>
เพราะวันที่1แล้วก็วันที่12ก็เป็นสงกรานต์แล้ว
แม่นวันที่หนึ่งนี่เอาเงินไว้ก่อน
เอาเงินไปก่อนครับ
เอาเงินไว้ก่อนมื้ออื่นนี่
ต้องเอาค่าคือน้ำมันขึ้นมาจากกรุงเทพที่ทำงานเด้
แม่นเออเออซื้ออย่าไปซื้อหลายตัว
เออ ครับครับ
ต้องให้ติดหกติดเก้าเด้
ติดหกติดเก้า
ต้องให้ติด6 ติด9
อืม
แม่น
ค่อยสิมีค่าน้ำมัน
แม่นครับ
ครับ
เพราะว่า ผมว่า มันมีอีก3ถุงมันจะเป็น6393บ่
อืม
6393
คือบ่
หกสามเก้าสาม
คันแม่นให้เพิ่นไปวิ่งไปแล่นนี่เสี่ยจวนจะเพิ่นวิ่งตัวใด
ผมฟันให้หกกับสะกับเก้าเลย
6กับ9เลย
หกกับเก้า
ครับ
กุ้งหลายหลายที่เก้าหลายสละก็ได้
โอ้
<laughs>
<laughs> แล้วก็ว่าให้เก้าตัวเดียวไป ถ้ามันออกหกกันดิ
เออแล้วหลอกหก
เออเก้ากับหกมันเลยคนละตัวเด้มันตัวเดียวกันเด้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
อันเสียใจคือบอกรักเก้ามันก็ออกหกจังซี่
ค่ะ
แต่ว่าของบอกถือว่าแม่นเด้
ครับ
มันคนละตัวได้เลขหกกับเลขเก้าว่าอ่านคนละอย่าง
ครับ
ค่ะ
อันนั้นก็ว่าบอกรักเก่าไปโอ้มันบ่ได้มันอวยหัวว่า มันบ่แม่นมันคนละหลักเออมันคนละหลักเลยครับ
ครับผม
เออเพราะว่า ถ้าผู้อยากได้มาเก้าเนาะ ก็เอา39 49 59ไปสิบ่งามบ่เหรอ
39
เออ49
49
สี่เก้า
เออ59ซะ
59
เหมือนผมมักตัวนี้แล้วผมจับผมลองจับ FC ลองบ่มันสิแม่นบ่
ครับผม
บัดนี้6เนาะ
ครับผม
เอาบัดนี้เอาหลัก6เอา6เอา36
36
สามหก
36แล้วก็อิหยังอะ
46
เออ46แล้วเอา76ซะ
76
เจ็ดหก
เอ้ยเข้ากัน
อืม
ผมมักจังซี่แหม
ครับ
ครับ
ให้6ตัวเท่านี้ล่ะไอ้เพิ่นเอ้ย
ครับ แต่ว่า56นี่บ่เอาแม่นบ่เสี่ย
บ่พอสิออกนำกันครับ
บ่ออกนำกันโอ้ครับผม
หกคู่เท่านั้น
ครับ
เออให้เท่านี้ล่ะ บ่อยากให้หลายอยากให้สุด ออมเงินแหม
ชุดออมเงิน
เออ
ค่าขึ้นนะค่าน้ำมันขึ้นมาบ้านมาเที่ยวสงกรานต์
แม่นเออจังได๋ก็ให้มันถูกรางวัลจังให้มันถูกหลาย
ครับผม
ถ้าวิ่งก็วิ่ง9กับ6เลยเด้อ
คันวิ่งก็วิ่ง9กับ6จัดให้เลยครับพี่น้อง
เออเพิ่นเว้าชัดเจนแต่กุ้งนี่ผมเห็นหลายอีหลีครับอยู่ในความฝันหลายหลาย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าจับเอาโลดเด้อ6ตัวโลว่าซั่น
อืม
จับเอาโลดเด้อ6ตัวโลสิบ่76ติโอ้ยสิบ่ถึงละ
<laughs>
เห็นว่าจับกับ7เห็นว่า
เออ ครับ
76ว่าคือจะสร้างเดือนนอบัน
76เอาเป็นว่าจะ
เอาโลด
76
เอาเขียนแล้วเดี๋ยวบ่แม่นติ
เขียนแล้วค่ะ
โอ้ 76เขียนแล้วครับ
เขียนแล้ว เขียนแล้ว
เออ
เขียนแล้วครับเขียนแล้ว
เออว่ามันสิเป็นจังซี่ล่ะ
ครับ
นี่สิให้เลข3ตัวซะเหรอ
มาจัดให้ FC รถเสีย
เนาะ
ครับ
แล้วจะว่าสิซื้อบ่ซื้อเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
FC นครครับตีให้679ว่าซั่นว่า
แล้วแม่นล่ะตัวบ่ว่าจะบอกตัวนี้แล้วมันนึง
เอ
เ
ก็ได้
อ 679
ออ
ผมจะว่าให้มันกลับกัน
ครับ
ผมให้976ซะ
ให้976เสี่ยจวนให้976นะครับเด้อ
ครับ
จับ3ตัวให้
เออแล้วมันสิเฮ็ดจังไดก็อย่า เดี๋ยวผมจับลองเบิ่ง ถ้ามันถือว่าจะให้ถือคือหยังนี่
ครับ
เพิ่นยังบ่มีเงินเนาะคนโอ้คือ
ค่ะ
ทุกข์ยากแท้
ครับผม
แล้วซื้อเลขก็ระมัดระวังแม่นบ่
ครับ
เฮาก็มั่นใจตัวเฮาซื้อนี่ล่ะ เออผู้บ่ได้มักเจ้าใดก็เอา มันก็มีผิดมีถูกเนาะยิ้มเนาะ
ครับผมครับผม
ของผมบ่เข้าละ2งวดเลย
อืม
เลขวิ่งผมน่ะ
ครับ
เขาครับของเสียงวดก้อนกับไปเขาของออมสิน
แม่นออก
ออกสินครับออมสินกับธกสครับเขาเต็ม
เพราะก็สเขามัด940ทั้ง50ป้าคือซั่น
<laughs>
เนาะ
ๆครับผมเขาสองงวดสองงวดซ้อนนี่
ออกซับ เออ
ครับเอาธกสกับของออมสินของเสียส่วนของเสียกวนครับผม
เออแม่นเขาสองงวดมันก็เป็นจังซี่สิบ่ได้ซื้อไว้นำกันหมดติ
ครับผม <laughs>
เสียเงินไสมาซื้อหั่น ซื้อตัวนึงขาดล้านออกตัวนึงมานี่
ครับ
ใช่ไหมมันออกทั้งสามตัวเต็มๆเลยเนาะยิ้มเนาะ
ครับ
มันไม่ได้ตัวเด็ดผม940กับ950
97 976นี่ต้องเอาเป็นของรัฐบาลไทยนะครับเนาะเออ
เอออยากให้มันเป็นตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
พี่นี่แปดไปทางอื่นอีกซะ
เออ
<laughs>
เอาซื้อไปซื้อไปตัวละ20 บาทซะไปยัง
ครับผม
ค่ะ <laughs>
นะ ออมสินนำเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ออกดีดีของผมจะเอาไปออกตัวอื่นไปออกกันงานมือเดียวกัน
ซื้อ
คำเดียวกัน
ครับผม
ถือคู่งวดนะว่าถือเนาะยิ้มเนาะ
ครับผมถือครับถือทุก
ครับ
แต่ว่าไปออก
งวดเลยล่ะ ออก
ว่ามันออกสามตัวตรงเลย
ค่ะ
ครับออกตรงๆเลยครับ
ค่ะกับ
บ่แม่นว่า90สิได้ออก940ตัวผมบอกเลยก่อน
ครับ
อืม
ออกตรงๆเลย
เออย้อนเบิ่งนะครับเด้อ940 เนาะ
ครับเขาทั้งบนทั้งล่างพร้อมหมดแล้วครับ
50พร้อม
50พร้อมครับ
50ออกล่าง 940ออกบน
ครับ ครับเตรียมๆเลย
แล้วมันเป็นจังซั่นล่ะงวดนี้ผมจะ ให้ถูกซะ ให้ออกรัฐบาลไทยเฮาซะ
ครับผม ครับ
งวดนี้ลองเบิ่งอีกจักตั้งดูครับผมว่ามันสิบ่ เนี่ยผมบ่เคยพลาดฮอด3งวดจักเทื่อ
ครับผม
วันนี้มั่นใจ
3 โมงแลงนี่3 โมงครึ่งนี่ได้เฮ่แท้บ่เสีย
ได้เฮครับมื้อนี้
ครับผม
ต้องติด9กับ6นะ
ต้องติด9กับ6ด้วยครับเด้อ
เออมันมักตัวใดต้องให้มีตัวนี้
ครับ อย่าทิ่มตัวนี้
เอาตัวนี้เออตัวนี้ต้องเกาะนำครับ
ครับ
ว่าเป็นแม่นแล้วล่ะ
ครับผม
อืม
อืม
กุ้งบ่หลายหลายหลายอีหลีฟันได้ฟันน่ะ
ครับ
เขาไปยืนอยู่ยุ่ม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 จับเฮาน่ะลอยดิ้งๆเต็ม้
โอ
วนผมเนี่ย
ครับผม
เพิ่นว่ามือจะจับเอาเด้อ6ตัวโล
ค่ะ
จับเอาเด้อ6ตัวโล
เขาเอาถุงละ6ตัว6ตัวใส่ถุง
ครับผม พี่น้องก็ตีความฝันของเสี่ยจวนซอยกันครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับ
ที่ผมอยากมาเนี่ยผมอยากบอกเพิ่นหลาย
ครับ
ผมอยากให้เพิ่นถูกหลาย
อยากให้ FC อยากแบ่งปัน FC ครับ เพราะว่าฝันดีแล้วเสี่ยเพิ่นก็ต้องมา
แม่น
ครับผม
อืมงวดนี้คือว่า ต้องถูก
ต้องถือกันบ่เสี่ย
แม่นถูกแน่นอนครับผมว่า
เอ อ
มั่นใจหลายมากเลย
<laughs> มันใจร้ายอ้าวพี่น้อง เสี่ยจวน
ลอยดิ่งๆๆๆแม่น
มาจับขาพร้อม โอ้
มันสิเป็นตัวใดเท่านั้นล่ะ
ครับ
แต่วิ่งบ่พลาดดอกมัน
วิ่งบ่มีพลาด
ครับ
ครับ
จัดไปอย่าให้เสียงมัน
จัดไปอย่าให้เสียว่าซั่นโอ้
แม่น
ค่ะ 961
งวดจัดไปอย่าให้เสียนะครับเด้อ
เรื่องว่าจัดไปอย่าให้เสียจัดได้เลย
ครับผม
FC ค่ะคอมเมนต์มาเนาะค่ะ
จัดได้เลย
เออไว้จัดได้เลยมัน
961ค่ะ
ครับFC ท่านใดจัดได้ก็คือได้แล้วพี่น้อง
ได้แล้วมีเก้ากับหกหาตรงมาใส่เท่านั้นล่ะ
ครับผม
ว่ามันฝัน มันบ่เคยพลาดจักเที่ย
ครับผม
มันจะว่ามันก็มันพลาดมันจะไปออกอันธกสเนาะบนล่างเลย940ผมบอก 3ตัวตร้งเลยออกคือโพดคือเกิด
ครับ โอ
ค่ะ
แล้วบ่ออกรัฐบาลให้เขาได้เฮหมดเนาะ
ครับผม
<chuckles>
ให้ได้เฮนำกันทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเนาะ
มาดีลองจัดเบิ่ง 976เนาะ
งวดนี้ล่ะค่ะ
976เด้อพี่น้องเด้อครับ
อืม
บาง FC ก็บอกว่า5ยังก็หายังก่อนี่นะครับ59569บ่ครับเนาะ
เออคือเนาะ
ครับ
มีแต่ตัวงามๆเบิดเลย
<laughs> นี่ตัวงามครับ
อืม
ครับผมก็
เออพิจารณาเอา
พิจารณาเอาเด้อครับเด้อครับผม
แต่มัน3ถุงนำเนาะอันหนึงเนาะมันอย่างมันเปลี่ยนไปคุอย่าง
ครับ ครับผม ครับบางท่านก็ตี63
ค่ะ
เออคือเด้
63
6393
93ครับ
มันนึกออก732อันเนาะ
ครับผม
ปริยาวาเด้อ932อัน
<laughs>
9363 2อันปริยา
เขาบนเขาล่าง
เออ
ป๊าดคือเป็นแต่สวรรค์แถวบ้านนี่
เออขอโทษล่วงหน้าหลายๆ
<laughs> ขอโทษล่วงหน้า
<laughs> อยากให้ถืออีหลีครับ
ครับผม
อยากให้เพิ่นได้อีหลี
ครับ
ผมอยากบอกเพิ่นแม่นๆคู่งวดแต่ว่ามันสิถูกบ่ให้พิจารณาเอา
ครับ กับพิจารณาครับผม
ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ให้ไปวิเคราะห์เอง
ครับผม
ให้มันถือกับของท่านท่านก็เอาได้เลย
ครับคันถือกับความฝันของจัดเลยครับพี่น้อง
จัดได้เลยจัดหนักเลย
ครับครับ เพราะว่าเสี่ยเพิ่นฝันแม่นอยู่แล้ว
เออถ้ามันบ่พลาดจักเที่ย
ครับ
มีว่ามันเรื่องออกธกสออกบนล่างเลย
ครับ บนล่างงามๆห้อง
ค่ะ
แบบว่าบ่ได้กลับเลยครับ9ยังก็เอ้ย
940
940 เต็มๆเลยครับงวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
กับ50มาให้เนาะ
กับ 50ครับกับ
เออตัวเด็ดผมพร้อม
50 ครับตัวเด็ดพร้อมครับ แล้วก็
มานี่ก็ลองเบิ่ง
งวดที่ผ่านมาไอ้เลข3ตัวเสี่ยจวนก็จับให้ไอ้คู่เดียวได้940นั่นน่ะ
แม่นก็เออจัดให้
ครับออก
ออกเลย
ครับออกเลยครับเต็มๆเลย
มานี่ก็จัดให้
ครับ
976
976นะครับเด้อเสี่ยจวนมันจัดให้งวดนี้ครับผม
<coughs>
1 เมษายนครับ
เออเออให้เออมันยังฮ้อนเนาะ
ครับผม
ให้เพิ่นได้เงินไปหาเล่นน้ำเล่นน้ำทะเล
ครับ ครับให้ค่าน้ำแข็งเออ
เออ เออให้เพิ่นได้ซื้อ
ครับ
เหล้าซื้อยามากินนะ
ครับผม
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำกันแม่นบ่
ครับ
อยากให้มันได้หลายครับ
ครับ
จั่งใดก็ถูกบ่ได้มั่นใจครับ
ซื้อได้แล้วซ้ำได้แล้ว
แม่น
ครับผมมั่นใจ
ซื้อไว้แล้วติดเก้าติดหกได้
ครับติดเก้าติดหกคือว่าบ่แห้งแท้ท้อง
ครับ
แม่นได้อยู่ดอกเนาะเอาซั่นบ่ยิ้มพอ 10 นาทีไป
ครับพี่น้อง ครับผม ครับผมครับผมก็ได้แล้วครับ
ครับผม
เออได้10นาทีแล้วเนาะเอาซั่นล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆด้วยครับเด้อถึงเพิ่นสิยากการยากงานปานใดครับ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาสวยนี่ก็เพิ่นค่างานแหละครับเบิ่งงานอยู่ไอ้น้ำลูกน้องครับเพิ่นให้คนงานเฮ็ดงานครับเพิ่นก็แวะไปเบิ่งซื้อสิ่งซื้อของให้คนงานครับส่วนเพิ่นสิได้มาเนาะครับเนาะเพิ่นก็มันยากปานใดเพิ่นฮอดเวลาเพิ่นก็มาคือเก่าว่าเพิ่นเป็นสายบุญครับมาแบ่งปันให้คือเก่า
อืม มา อยากให้เพิ่นได้อยากให้ FC เพิ่นได้
เอาผู้เดียวว่าสำบายใจว่าซั่นก็ของมีอยู่แล้วว่าซั่นว่าเออครับผม
เออถือเออถือนำกันถือนำกัน
ครับอยากให้ถือนำกันว่าซั่นครับผมอันเสี่ยจวนเพิ่นบ่ยากครับคันแม่นโทรมาปานใดเอ้ทั้งแอดก็ให้บ่ได้เพิ่นนอกจากเพิ่นสิมาให้เอง
เออ
ครับผมบ่มีผู้ใดได้ล่วงหน้าเด้อครับเด้อครับก็ได้ไปพร้อมๆกันได้ซ้ำกันครับ
ได้ซ้ำกันได้ซ้ำกันครับได้ซ้ำกันพอดี
ครับก็ขอขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆครับที่ให้นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับร่ำรวยทุกคนนะครับร่ำรวยทุกคนครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียง
อืม
โอ้หมอต้องตีปั่นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับ ครับเสี่ยจวนเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซื้อกุ้งครับแต่ว่าไปลงไปในหนองบ่อกุ้งนะครับกาน้ำกระเพียงตุ้มหม่องว่าซั่นเพิ่นว่าครับ อ้อมขาจับขาอยู่ซั่นว่าครับแต่ว่ากุ้ง ครับ กุ้งหลายหลายว่าซั่นแต่ว่ากุ้งเพิ่นสิขายให้3ถุงครับแต่ว่าให้ถุงละ6ตัวครับพี่น้องก็ฟังดีๆนะครับเด้อ3ถุงถุงละ6ตัวเสี่ยจวนงวดนี้เพิ่นวิ่งให้9กับ6นะครับเด้อ9กับ6ครับ FC ก็พิจารณาเอาสำหรับเสี่ยจวนเพิ่นจับเลข2ตัวครับ2ตัวทั้งบนทั้งล่างร่วมกันครับ2ตัวจับให้ก็คือ39ครับ49 59 36แล้วก็46ครับผมแล้วก็76นะครับเนาะครับอันนี้ก็เป็นเสี่ยจวนว่าเลข9กับเลข6เป็นคนละตัวนะครับเด้อครับเป็นคนละตัวครับเราว่าให้เอาใส่ตัวเดียวกัน9คือ9 6คือ6ว่าซั่นว่าฟันธงครับบ่พี่น้องครับ9คือ9 6คือ6ครับผม บ่ให้ว่า9เป็น6 6เป็น9ว่าซั่นว่าเสี่ยจวนจัดให้เลยดีบ่ดีมาถึง6ถึง9ครับดีบ่ดีมาถึง6ถึง9ถึงบนถึงล่างเสี่ยจวนเพิ่นว่าครับกับพิจารณาคักๆเด้อครับเด้อทุกคำเว้าคำจาของเสี่ยจวนกระเด็ดคือกันครับผมเขาทุกงวดถือว่าทุกงวดเลยก็ได้ครับงวดเมื่อกี้ก็เขาของ นั่นเนาะครับเนาะเขา940กับ50เข้าเต็มๆครับของธกสของเสี่ยจวนเขาคักคือกันครับผม สำหรับงวดนี้ครับ3ตัวเสี่ยจวนเพิ่นจัดให้ ครับผม976 976ว่าซั่นว่า FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฟ้าวไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อเดี๋ยวมันจะบ่ทัน ปล่อยยามใดเต็มยามนั้นได้เลขเสี่ยจวนก็ได้
ค่ะ
ครับผม ครับเพราะว่าไอ้ ผู้เอามาขายผมก็ดึงไว้ให้กันดิตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยจวนครับเพราะว่าฝันแม่นซะเหลือเกินครับ เพิ่นว่างวดนี้ครับ FC ท่านใดคันบ่ทีม6กับทีม9บ่มีทองแหง
ค่ะ
ครับทองบ่แหงนะครับเด้อครับฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วของเสี่ยจวนแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆครับลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาครับถึงเพิ่นสิยากการยากงานปานใดเพิ่นก็มาแบ่งปันแนวทางคือเก่าครับก็ขอให้สุขๆมันๆใส่สงกรานต์เด้อครับเด้อ1เมษายนครับ1เมษายนพ.ศ. 2566ครับ เลขสายฝันจากเสี่ยจวนครับมาฟันธงให้แล้วก็คือ วิ่ง6กับวิ่ง9นะครับเด้อวิ่ง9กับวิ่ง6ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆ3ตัวฟันธงไปคือ976ครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆทางช่องก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC ทุกท่าน โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ
อืมเอาไป